สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการเปิดบัญชีนะครับ Exchange poloniex นะครับก็เป็น Exchange ต่างประเทศนะครับที่พอดีว่าวันนี้เนี่ยนะครับเขาได้ทำการ list เหรียญ kubcoin นะครับเข้ามาใน Exchange นั่นเองนะครับผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปสอนสมัครแล้วกันนะถ้าเกิดว่าคนไหนที่อยากจะลองใช้นะครับหรือว่า อยากจะลองเทรดนะครับแล้วก็สมัครไม่ได้สมัครเองไม่เป็นนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนแล้วกันเนาะนะครับอย่างละเอียดเลยนะครับก็ Exchange poloniex เนี่ยนะครับเป็น Exchange อันดับที่ 16 ของโลกนะครับถ้าเกิดว่า เรียงตาม Coin Market Cap นะครับอ่ะ16 ของโลกนะครับก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับก็ถือว่าอยู่อันดับต้นๆนะครับทีนี้เนี่ยการสมัครเดี๋ยวผมจะสอนสมัครในมือถือแล้วกันเนาะเพราะว่ามันสมัครง่ายกว่านะครับแล้วก็เวลาถ่ายรูปอะไรต่างๆนะครับมันก็จะสะดวกกว่าในคอมมันเองนะครับทีนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับขั้นตอนในการสมัครเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาก่อนนะครับตัวของแอป poloniex นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับสามารถ ไปโหลดได้นะครับเมื่อดาวน์โหลดแล้วก็กดเข้าแอปมานะครับจะเจอกับในหน้าประมาณนี้แหละนะครับที่โชว์ในหน้าจอนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตั้งค่าก่อนนะครับมากดที่ฝั่งขวาข้างล่างนะครับแล้วก็ตั้งค่าเป็น Dark Mode ก่อนเพราะว่าหน้าจอเนี่ยมันจะสว่างผมไม่ค่อยชอบนะครับก็ มาที่ข้างล่างที่เขียนว่า language ตัวนี้นะครับข้างๆภาษาเนาะก็ กดเปิดเข้าไปนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะมาทำการสมัครนะครับข้างบนเนี่ยมันจะมีคำว่า sign up กับ login นะครับซึ่งเราต้องมากดที่ sign up นะครับเพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นนะครับมันก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลนะครับอันที่1จะเป็น email address นะครับแล้วก็ password แล้วก็ confirm password นะครับแล้วก็ Referral Code นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครจะกรอกของผมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ Referral Code ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะนะครับหรือว่าจะกดจะแปะไว้ที่หน้าจอแล้วกันนะสามารถกรอกเข้าไปได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครกรอกก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันเนาะที่กรอก Referral Code ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกรอกข้อมูลอีเมลแล้วก็ password ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนถัดไปนะครับว่าจะต้องทำยังไงต่อนะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมกรอกข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับมีอีเมลนะครับ password แล้วก็ confirm password นะครับแล้วก็ Referral Code ตัวนี้นะครับก็จะกรอกก็ได้หรือไม่กรอกก็ได้นะครับอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าใครกรอกของผมนะครับก็ขอบคุณด้วยแล้วกันตัวนี้นะครับแล้วก็กดที่Verify ด้วยนะครับหรือว่ายืนยันแล้วก็กดที่เช็คถูกนะครับในเรื่องของการยอมรับเงื่อนไขต่างๆด้วยนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยกดที่ sign up ได้เลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้เขาก็บอกว่าโปรดตรวจสอบอีเมล address ของเรานะครับแล้วก็คลิกลิงก์ที่เขาส่งไปให้นะครับผมก็จะไปที่อีเมลที่ผมใช้สมัครเมื่อกี้นะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับว่าเมลที่เรากรอกเนี่ยเป็นเมลของเราจริงๆนะครับก็เมื่อมาที่อีเมลของเรานะครับที่เราใช้สมัครเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะเจอจดหมาย activate your account นะครับเป็นของ poloniex นะครับก็กดเข้ามานะครับแล้วก็กดที่ verify my email ตัวนี้นะครับที่ปุ่มสีเขียวๆนะครับก็กดไปได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็ จะเด้งมาที่ในหน้าแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็จะขึ้นตามหน้าจอที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เราทำการล็อกอินนะครับ หรือว่าเข้าระบบได้เลยนะครับ ก็ใช้อีเมลที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับ แล้วก็password ที่เราตั้งไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดที่ click to verify ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกข้อมูล 2 ช่องนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับว่าเราจะต้องยืนยันตัวตนยังไงนะครับ โอเคนะครับ ก็กรอกข้อมูลหมดแล้วนะครับ ก็กดที่ล็อกอินได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้าระบบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเด้งมาที่เมนู setting เหมือนเดิมนะครับ ก็จริงๆเนี่ยเราสามารถลองเข้ามาใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อที่เราจะได้ใช้งานแบบเต็มรูปแบบนะครับ ก็คือแนะนำให้มาทำการยืนยันตัวตนก่อนละกันนะครับ ซึ่งก็มากดที่ setting เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากดข้างบนสุดนะครับที่เป็นรูป Gmail ของเรานะครับที่เราใช้สมัครเนาะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับในการยืนยันตัวตนของ Exchange ตัวนี้เนี่ยมันจะมี2 level นะครับ เลเวลที่ 1 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะก็คือ ฝากสินทรัพย์ได้นะครับ แล้วก็ถอน asset ได้ limit อยู่ที่ 10,000 เหรียญต่อวันนะครับ แล้วก็สามารถใช้การ์ดนะครับผมในการจ่ายเงินได้นะครับ อันนี้ใช้สำหรับเว็บเท่านั้นนะฮะ แล้วก็future สามารถคูณสูงสุดได้ 100 เท่านะครับ ก็จริงๆผมคิดว่าเลเวล1เนี่ย ค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วนะครับ แล้วก็เลเวล2เนี่ยนะครับ จริงๆก็จะเป็นในเรื่องของสามารถถอนได้นะครับ อยู่ที่ 500,000เหรียญต่อวันนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของ Account Security นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเอาชัวร์ๆนะครับ แล้วก็ในอนาคตเผื่อเราได้ใช้เนี่ย ก็ยืนยันตัวตนไปด้วยก็ได้นะครับ ก็จะมีพวกบัตรประชาชนนะครับที่เราจะต้องส่งนะครับอ่ะซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะยืนยันตัวตนเลยละกันนะครับ ไหนๆก็สมัครไปแล้วนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ เผื่อว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องใช้จริงๆนะครับผม แล้วก็จะได้ไม่ต้องมานั่งยืนยันตัวตนให้มาซับซ้อนทีหลังนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมากดที่ verify identity ตัวนี้นะครับข้างบนเลยนะครับอ่ะกดเข้ามาหนึ่งที่ จากนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลนะครับ first name last name วันเกิดนะครับ แล้วก็ประเทศนะครับ number นะครับ แล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับ อันนี้เพื่อนๆคงกรอกกันได้นะครับ ก็สามารถกรอกข้อมูลนะครับได้เลยนะครับ อันนี้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็แยกกรอกข้อมูลตัวนี้ ให้เรียบร้อยก่อนละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมกรอกอะไรไปบ้างนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาบอกข้อมูลคร่าวๆแล้วกันเนาะว่ากรอกอะไรไปบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กรอกไม่ได้จริงๆนะครับ อันที่1เนี่ยจะเป็นประเทศไทย นะครับ country เนี่ยประเทศไทยนะครับ เลือกไปเลยนะ มันจะมีประเทศไทยให้เรากรอกนะครับ แล้วก็ first name ชื่อจริงนะครับ last name นามสกุลนะครับ แล้วก็วันเกิดนะครับ ก็เลือกตามที่เราเกิดเลยเนาะ แล้วก็ อันที่2นะครับ phone number เนี่ย อันนี้เลือกเป็น country ก่อนเป็น Thailand นะครับ แล้วก็มันจะมีหมายเลขบวก66ไปให้นะครับ แล้วก็เราก็กรอกหมายเลขตามปกติเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะตัดศูนย์ทิ้ง อย่างเช่น ผมเบอร์ 089 นะครับ ผมก็ตัดศูนย์ทิ้งนะครับ แล้วก็เติมแค่ 89 แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นตัวเลขตามหลังหมดเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น mailing address นะครับ street address ก็จะเป็นพวกที่อยู่นะครับในชุมชนนะฮะ แล้วก็ city ก็จะเป็นจังหวัด นะครับส่วน Postal Code ก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์แค่นี้นะครับก็กรอกได้เลยเนาะตัวนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับก็กดที่ continue ได้เลย โอเคนะครับเมื่อกด continue แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีให้เราทำการถ่ายรูปเซลฟี่นะครับก็คือจะมีสแกนบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเราเองนั่นเองนะครับเหมือนการสมัคร Exchange ทั่วไปเลยนะครับอันนี้เขาบอกว่าขออนุญาตเข้าถึงกล้องนะครับเราก็กดโอเคไป นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีให้เราเลือกข้อมูลที่เราจะต้องสแกนนะครับอันที่1เนี่ยจะเป็นพาสปอร์ตนะฮะหรือว่าหนังสือเดินทางนะครับแล้วก็ที่2จะเป็น identity card นะครับหรือว่าบัตรประชาชนนะครับปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใช้เป็นบัตรประชาชนนั่นเองนะครับเราก็มาเลือกอันที่2นะครับก็คือเป็น identity card ตัวนี้กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีตัวของกล้องถ่ายรูปนะครับให้เราทำการถ่าย นะครับซึ่งข้างล่างนี้มันจะเขียนว่า scan identity card card front นะฮะก็คือจะเป็นหน้าบัตรนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปก่อนแล้วกันเนาะนะครับสแกนหน้าบัตรแล้วก็หลังบัตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปแล้วกันว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องทำยังไงต่อบ้างนะครับอันนี้ผมสแกนหน้าบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอเขาเช็คเอกสารแป๊บนึงนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ย มันจะมีให้เราเขียนจะมีให้เรากดตัวของ retake นะครับก็คือถ่ายใหม่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวของ continue นะครับถ้าเกิดว่าเราถ่ายชัดแล้วก็กดที่ continue ได้เลยนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นหลังบัตรนะครับโอเคนะครับอันนี้ไม่มีหลังบัตรนะครับเพราะว่าปกติผมเคยสมัคร Exchange อื่นเนี่ยมันจะมีหลังบัตรด้วยนะครับแต่ว่าไอตัวนี้ไม่มีหลังบัตรนะครับก็จะมีเซลฟี่นะครับ capture your face นะครับก็คือว่าทำการเซลฟี่หน้าของเรา นะครับก็กดที่ continue นะครับแล้วก็ถ่ายรูปหน้าตรงของเราให้เรียบร้อย นะครับโอเคนะครับอันนี้เขาเขียนว่าอัปโหลดสำเร็จนะครับแสดงว่าอันนี้เนี่ยผมก็ส่งข้อมูลต่างๆนะครับในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปเซลฟี่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับในเลเวล2จะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันจะเขียนว่าล็อกอยู่นะครับก็คือว่ายังไม่สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ข้างล่างนี้มันจะเห็นว่ามันเขียนว่า pending นะครับก็คือรอตรวจสอบนะครับหรือว่าอนุมัตินะครับเท่านี้เราก็ทำการยืนยันนะครับหรือว่าสมัครตัวของ Exchange Poloniex เรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับซึ่งผมคิดว่ามันง่ายกว่าหลายๆ Exchange เลยนะครับเพราะว่าเราสมัครเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราแค่กรอกอีเมลนะครับ password เราก็เทรดได้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เผื่อเราได้ใช้ในอนาคตนั่นเองนะครับก็เลยยืนยันเลเวล2ไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของtwo factor นะครับในการเข้าแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับตอนนี้ผมลองเลื่อนหามันยังไม่มีนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องไปกดตรงไหนนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งสมัครเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าใครหาเจอแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับแต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยก็จะมี security ในเรื่องของ Face ID นะฮะในการปลดล็อกแอปพลิเคชันเนาะแล้วก็ในเรื่องของการถอนเงินนะครับเขาจะส่ง two factor นะครับหรือว่าโค้ดยืนยันไปที่เมลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับลองมาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับข้อมูลของเราเนี่ยทางแอปพลิเคชันหรือว่าทาง Exchange เนี่ยได้รับแล้วนะครับแล้วก็ เขาจะทำการส่งอีเมลมาแจ้งเตือนเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเขาตรวจสอบเสร็จนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอเขาส่งจดหมาย confirm นะครับมาในเมลแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าเราส่งข้อมูลผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถเทรดได้เลยนะครับ สามารถโอนสินทรัพย์หรือว่าโอนพวกเหรียญต่างๆนะครับที่เราต้องการเข้ามาได้เลย เพราะว่าในเลเวล1เนี่ยเราสมัครใช้อีเมลกับ password เนี่ยเขาก็เปิดให้เราเทรดได้แล้วนะครับ โอเคเนาะก็สามารถเข้ามาเทรดได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่างๆทำคลิปสอนเทรดเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เป็นวิธีในการสมัคร Exchange poloniex นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ผ่านมาเจอคลิปนี้หรือว่าตั้งใจเข้ามาดูนั่นเองนะครับ โอเค ยังไงก็ มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ